มาครับ มาอันนี้3 vs 3นะครับ อันนี้คุณปราบครับเป็นคิวบาครับคุณป๋องเป็นจูริคุณไนท์รัสเซียคุณมาคิมอสลิเบียคุณ BBC ลิเบียคุณจันนะครับเป็นยูริเนาะ โอเค อุ้ยไม่มีพันธมิตรเลยครับ อูยูริ2โซเวียต1ฝั่งนี้โซเวียต3นะครับ อันนี้ map ใหม่เนาะ map ที่เราเพิ่งโหลดมาเนาะ มีฐานอะไรให้ยึดบ้างครับ อันนี้มีโรงน้ำมันครับโรงมัน1โรง2โรง3โรงอุ้ยเยอะนะครับโรงไฟฟ้าอีกครับ ฝั่งนี้อะไรฝั่งนี้ฐานพลมก็โรงน้ำมันนี่ครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเหมือนกันเนาะ อันนี้มีโรงน้ำมันนะครับหัวเกาะท้ายเกาะ map สวยอยู่นะครับทุกคน เราหา concept map ไปเนาะเอาไว้เล่นครับเอาไว้สร้าง นี่ครับเริ่มทำการยึดโรงน้ำมันครับแต่ไม่แน่ใจว่าต้องทำลายกำแพงก่อนหรือเปล่า ต้องทำลายบังเกอร์ก่อนเนาะต้องใช้รถถังหรือเปล่ามาทำลาย มารอดูครับ เอายิงเลยครับ อันนี้มีฐาน unit ลับให้ด้วยนะครับ มาดูอันนี้ตั้งฐานด้านบนเนาะฐานด้านบนหมดเลยนะครับไม่แหลกนะครับโอเคลื่นปื๊ดเลยครับ รู้สึกลื่นๆเนาะแบบนี้หน่อยค่อยสนุก เมื่อวานนี้ไม่สนุกเลย ใช่ครับ map ใหม่เนาะ หา concept ไปสร้าง map พรุ่งนี้เราจะมา stream การสร้าง map ไปด้วยกันเนาะ สร้าง map ประจำช่องเนาะพรุ่งนี้ วันนี้ครับใช้พี่โตครับมาทุบให้ครับ นี่ครับใช้รถปัดแข็งเหยียบนี่ครับ อุ้ยแหลกนิดนึงอันนี้ ไม่ได้เป็นที่ผู้เล่นเนาะเป็นที่ของผมเมื่อกี้บิดผมมัน drop ลงนิดนึงกลับมาปกติแล้วครับมา
Your feeling of helplessness is your best friend, Savage.
โห map ค่อนข้างสวยนะครับทุกคน ตัวนี้ฐานพลมยังไม่มีใครมายึดนะครับ แต่สีส้มเห็นนะครับนี่ครับสีส้มเห็นแล้วเนาะ เอาใครมาเป่าไฟฟู่ๆครับตัวนี้ครับ เอาแตกเหนียงแตกครับ สีชมพูครับนี่ครับก็ว่าอยู่ครับนึกว่าสีเดียวกันครับสีชมพูมาเยือนสีม่วงก่อนครับ เอาแล้วครับ โอ้ถ้ายิงตัวนี้มันจะระเบิดเนาะเป็นถังน้ำมันเนาะ ยิงแล้วระเบิดได้นะครับ มาเราดูว่าเขาจะเริ่มบุกกันตอนไหนนะครับ อุ้ยชอบอะผมชอบแบบนี้ครับทุกคนมันสวยดีครับ ค่อนข้างลื่นด้วย มันคลีนตาดูครับคลีนตามากครับ ยูริ2เนาะกับโซเวียต1แล้วก็อีกฝั่งนู้นโซเวียตทั้ง3เลยครับรอดูครับ มาตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมอันนี้คือฐาน unit ลับเนาะถ้าเราเข้าแต่ส่วนใหญ่ผมเอาเข้าฐาน unit ลับทีใดชอบได้ sniper ของกิจทุกทีเอา ไม่รู้เป็นอะไร มีลงมาให้ยึดอีกไม่มีเนาะมีแค่นี้นะครับ นี่ครับสีน้ำเงินครับเปิดฐานพัดลมเนาะสีม่วงน่าจะยึดได้ครับนี่ครับน่าจะเปิดให้สีม่วงยึด โอเคอุ้ยนี่ครับ แต่ยังไม่มีใครยึดเนาะสีม่วงได้หรือเปล่าครับฐานนี้น่าจะได้ครับสีม่วงครับ นี่ครับ เรายึดเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นเนอะ unit ลับเนาะ อ้าวมาแล้วครับสีเหลืองครับ อุ้ยนึกว่าสีเหลืองฝั่งนู้น ที่แท้สีเหลืองฝั่งตัวเอง นี่ครับส้มไล่มาครับ โอ้เต็ม map ไปหมดครับนี่ครับรถไฟของฝั่งยูริก็มาแล้วเนาะ สวัสดีท่าน183ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเนาะ ยูริพามครับมาแล้วของสีม่วงของสีชมพูเนาะ รถยกก็มาครับ <laughs> ตรงนี้ยังไม่มีใครยึดเนาะน่าจะเป็นสีน้ำเงินครับได้ครับเอาละครับสีส้มครับ มาครับใช้พลล่มครับ conscript มาแล้วแต่ฝั่งนี้เห็นแล้วนะครับ นี่ครับใช้ไลโน่ครับมาไล่เคลียร์ให้แล้วครับ มาอย่างไวครับพากันวิ่งมาอย่างไวถ้าจะเคลียร์ไวต้องวิ่งไล่เหยียบเลยครับไวแน่นอนครับ นี่ครับไล่เหยียบครับโบบาโบบาครับ ฝั่งนี้จะปะทะกันหรือยังครับยังนะครับ สีม่วงเงียบๆสีม่วงเงียบๆใช่ไหมนี่ครับสีม่วงแปลกแข็งมีอะไรข้างในหรือเปล่า มีใครได้คิวบาร์โอ้คุณปราบได้คิวบาร์ครับไม่รู้ว่าคุณปราบจะเล่นแผน car bomb ไหม จะดูแผน car bomb ไหมทุกคน <laughs> โอ้ map อย่างสวยเลยเทสลาแทงมาแล้วนี่ครับช็อตเงี้ยๆครับ แก้ทางรถถังด้วยกันได้ดีเนาะ แต่การเงินฝั่งสีแดงแล้วก็สีชมพูนี้น่าจะโอเคกว่าเพื่อนเนาะ เพราะว่ารถแรกมันสามารถเคลื่อนที่ได้ครับแต่การเงินตอนนี้เป็นกลายเป็นคุณปราบครับที่นำเพื่อนเอ้า เพราะนี่ครับได้แร่ตัวนี้เต็มๆคนเดียวครับ โรงน้ำมันก็โซนนี้คนเดียวเลยเนาะ สีน้ำเงินก็เอาตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็กลายเป็นของสีม่วงไปแล้วแต่โอ้ยโรงน้ำมันตรงนี้ยังไม่ยึดนะครับสีม่วงครับ เอาแล้ว เอามีแหลกมีแหลก อะไรอะไรยังไง หนึ่งก็แหลกใครยกกันเนี่ย นี่ครับสีแดงครับ ใช้รถยกครับมาช็อตบังเกอร์ตรงนี้ครับแต่ครับสีม่วงมีอยู่แค่2คนเนาะ อุ้ยค้างค้างค้าง เอาผู้ใดค้างไม่เอาสิครับเล่นอยู่ดีจะแหลกไม่ได้นะ นี่ครับสีแดงเริ่มจะบุกแล้วครับคุณป๋องครับ รถยกเนาะ ยกมาให้รถสอยยิงครับนี่ครับแงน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 ครับ เอาแล้ว แต่เริ่มบุกหรือเปล่าครับ มารอดูเนาะ ฝั่งนี้เข้าได้ไหมฝั่งนี้เข้าไม่ได้นะครับเข้าได้แค่ฝั่งนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ เข้าได้ไหมฝั่งนี้ก็เข้าไม่ได้ครับเข้าได้แค่ฝั่งเดียวเนาะ
I attack now.
ผมจะพยายามหาแมปใหม่มาให้เรื่อยๆอันจดไว้ประมาณ 10-20 แมปนี่ครับที่โหลดมายังไม่ลองเลยเนาะ มารอดูครับ อันนี้ยูโอก็มาแล้วรัวครับสีชมพูครับ ฝั่งสีแดงไม่มียูโอเนาะยังไม่สร้างครับเหลือแอบสร้างตรงไหน ขอดูหน่อยสิ นี่ครับ mastermind ของสีแดงก็มาแล้วครับฮอสีส้มก็มาประจำที่เนาะ ฝั่งนี้ไงฝั่งนี้ไง อู้นี่ครับ เอาไงเอ่ย โอ้นี่ครับใช้ C4 เนาะไอตัวที่วางระเบิดนี่ครับมาบอมสะพานก่อนครับไม่ข้ามเนาะ แต่เขาสามารถ ซ่อมได้นะครับตัวนี้ซ่อมได้เนาะ นี่ครับมาแล้วใช้ฮอครับมาตั้งป้อมครับรู้ตัวยังครับ อุ้ย <coughs> ระเบิดแล้วเมื่อกี้ฮอยังไงร่วงหมดครับอโพคาลิปของสีน้ำเงินมาแล้วนะครับ เอา นี่ครับฝั่งสีแดงครับก็แปลงร่างเป็นพี่โตเนาะ เดี๋ยวเข้าคาฟอร์แคสครับ สีแดงก็ประจำที่ครับใช้มัตตไมมาวิ่งนี่ครับเอาแต่ฝั่งนี้คุมดำวิ่งเข้าใส่ครับเอาแล้วคุณปราบวิ่งคุมดำเข้าใส่ครับ มัตตไมน่าจะได้ครับแบบนี้ครับเอาแล้วนี่ครับวิธีแก้ทางมัตตไมครับคุมดำวิ่งเข้าใส่ครับ แต่ไม่ถอยถอยถอยนี่ครับแต่คุมดำใช้ไปแล้วเนาะรอบนี้จะทำไงได้ครับ เอาคุณปองจะเข้าหรือเปล่าครับ นี่คุณป๋องเริ่มเข้าแล้วครับ เอาคุณปราบก็เคลื่อนพลเหมือนกันครับเอาแล้วครับ เหมือนจะใส่กันครับสองทีมนี้ครับ เอา nuclear missile ไปไหนครับ ลงตรงนี้ไหม รอดูครับบ้านใครครับ บึ้มตรงนี้อุ้ยได้นะครับไฟฟ้าฝั่งนี้โอ้ยังไม่หมดนะครับ เจอ nuclear missile ของสีเหลืองครับ อุ้ยคุณปราบครับลงตรงนี้เลยครับ เอาใครจะเข้าใครหรือเปล่า นี่ครับสีแดงเริ่มขึ้นพลแล้วครับ <laughs> คุณมาสเตอร์เพลเยอร์บอกว่าผมโดนดึงปลั๊กหลุดใช่ไหม คือเป็นอย่างนั้นครับ นี่ครับผมรถถังเริ่มมาครับถังไรโน่ทั้งหอครับ ยูเอฟโอก็มาครับ อ้าวส้มกับแดงจะเข้าพร้อมกันหรือเปล่าครับ ถ้าดูดลงน้ำมันได้นี่มีเฮนะครับก็ไม่ใช่ลงน้ำมันขอไปลงไฟฟ้าได้มีเฮนะ เอาเลือกที่ตัด ลงมันก่อน ได้เบาะได้เบาะ ไม่ได้ครับเราซ่อมแล้วใช้แฟกแข้งมาไล่ครับล่วงไหมล่วงหนึ่งครับ เอาแล้วเอาแล้ว นี่ครับแปลงร่างเป็นพี่ตูเข้าคาฟอร์เกตรัวๆครับหาตังค์ใช้ครับ คุณปองครับดูครับตัวละ250เนาะ คาฟอร์เกต2ครับอุ้ย nuclear missile ของสี ส้มกำลังจะพร้อมครับเอาแล้วสีลงใสครับลงใสผู้ใดเอ่ย มารอดูอุ้ยแมงมุมก็มา ต้องรอดูจังหวะบวกกันครับ นี่ครับน่าจะรอ การล่างเป็นพี่โตอีกรอบเนาะ หาตังค์ใช้ครับ เอาคุมดำใส่ครับนี่ครับคุมดำวิ่งก็ใส่ครับเอาแล้วยังไงยังไงนิวเคลียร์มิสไซล์ลงใส่นี่ครับบึ้ม ตัดลงรถตรงนี้ไปได้นะครับแต่เขาก็ยังมีสแปมไม่อยู่ตรงนี้อีกเนาะ แต่ฝั่งนี้ครับเข้าแล้วครับยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีเหลืองสีเหลือง ไหวไหมคุณป่าไปไหมมีคุมดำก็จริงนะครับแต่ไหวไหมเอ่ยอุ้ยต้องถอยครับต้องเลือกที่จะถอยเนาะ
Be one
เอาบีวันลงไผ่
Yuri.
นี่ครับบีวันตรงนี้ครับสะกดจิตได้ครับคุณปองครับอุ้ยได้รถของคุณปราบครับ แต่โดนเคลียร์ได้ครับโอ้ยังกันได้เนาะ นิวเคลียร์ missile ของคุณปราบกำลังจะมาแล้วครับ โอ้นี่ครับกลุ่มคนชนกลุ่มน้อยครับนี่ครับ แปลงร่างเป็นพี่โตครับวิ่งเข้าคาฟอร์แกสรัวๆครับหาตังค์ครับชุดนี้ตังค์จะเด้งขึ้นมาถึงหมื่นไหมครับตังค์มี5,000เนาะ ดูครับโบบาโบบาถึงหมื่นไหมถึงหมื่นไหม หมื่นครับนี่ครับ nuclear missile มาแล้วครับรอดูครับจะลงตรงไหนครับฐานตัวนี้เลยไหม บึ้มตัวนี้บั้ม เอาแล้วครับไฟฟ้าหมดครับคุณป๋องครับ Nuclear missile ของสีน้ำเงินกำลังจะพร้อมนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว จะใส่กันไหม สวัสดีทั้ง208ท่านที่เข้ามาด้วยครับบีวันลงสะกดจิตอีกรอบครับเอารอบนี้ได้อโบคาลิสครับของสีชมพูครับ อู้จะเจอเทล่านี่ครับเทล่ามันช็อตแรงเนาะมันแก้ทางพอได้ครับ เอายังไงแต่ฝั่งนี้ใช้ฮอครับมาเคลียร์ครับ เคลียร์ conscript ได้เนาะ เนื้อฐานสแปมฐานจะเต็มบ้านแล้วครับดูว่าพื้นที่นี้เริ่มแน่นแล้วครับ เราต้องรอดูจังหวะบวกกันครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับนี่ก็พยายามใช้ conscript พลล่มนะลงมา แต่ฝั่งนี้ก็เห็นก่อนครับรู้ทันครับ map มันแคบครับ ยูโบของสีชมพูก็มาแล้วเด้อ ฝั่งยูริต้องหวังตัดไฟฟ้าให้ได้ก่อนครับตัดไฟฟ้าได้นี่วิ่งเข้าน่าจะโอเคเนาะ nuclear missile ตอนนี้สีน้ำเงินพร้อมแล้วนะครับ เอาไปแล้วครับสีน้ำเงินครับลงไหนครับ ลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดูลงไหนลงตรงนี้ครับบึ้มครับหายครับ พยายามตัดสีแดงรัวๆครับเอาแล้วครับคุณป๋องครับ ไฟฟ้าหมดครับ Nuclear missile ของใครของสีส้มครับสีส้มก็พร้อมแล้วเนาะ nuclear missile อีกแค่30วิครับ นี่ครับแต่ฝั่งนี้ครับคุณปราบวิ่งเข้าแล้วครับเอาตัดเลโน่ได้ อุ้ยเขามีฮอครับต้องใช้ flak tank มาเคลียร์นะครับ เลือกที่จะคุมดำวิ่งเข้าใส่ครับอุ้ยแต่คุมดำไรโน่สามบังไม่ได้ครับ เอาคุณป๋องรู้ตัวยังครับ ยังครับยังครับมึงรู้ตัวครับฝั่งนี้อ้อมครับ คุมดำอีกรอบครับสีน้ำเงินคุมดำให้นะครับเมื่อกี้ตัดฐานเพิ่มก่อนครับโบบาโบบาครับ อุ้ยตัดได้ครับนี่ครับวิ่งเข้าอะไรครับหรือจะวิ่งถอยครับวิ่งเข้าวิ่งถอยรอดูนี่ครับวิ่งถอยครับ ตัดมาที่ฝั่งนี้นี่ครับเจอในคิมซ้ายของสีส้มเหมือนกันครับ หมุนครับ flak tank ครับบินว่อนบ้านเลยครับดูครับ เอามากัน UFO เนาะ สีแดงนี่ครับ UFO มาแล้วครับจะตัดลงมันเลือกที่ตัดลงน้ำมันก่อนเนาะ แตกนะครับนี่ครับขายลงแร่ทิ้งครับเพราะว่าถ้าลงมันแตกลงแร่จะแตกไปด้วยเนาะ มันอยู่ใกล้กันนะครับเมื่อกี้ ครับใช้ flak tank มาไล่ครับโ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 บ นี่ครับล่วงครับ ดูครับสีม่วงครับ <laughs> นี่ครับใช้ลาดตระเวนครับ แต่นี่ครับสีแดงไข่ไปลงด้านล่างแล้วครับเอาแล้วเอายังไงครับ ต้องรอดูจังหวะบุกครับใครจะเข้าใครก่อนครับสวัสดีทั้ง214ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพิ่มแรงใจผมด้วยนะครับ เอา nuclear missile ลงไหนลงนี่หรือลงข้างล่างลงข้างล่างครับบึ้มโอ้โหคนครับยังไม่ได้ใช้เลยครับแตกก่อนครับโอ้โหสัตว์สแปมคนออกมาครับ โอ้ยตัดทรัพยากรก่อนครับ นี่ครับดูครับ ตังค์ไม่พอใช้ครับอุตส่าห์กำลังจะแปลงร่างเป็น The Hulk วิ่งเข้าคาฟอร์แคสเนาะ เลือกตัดถูกครับเอา B1 ตรงไหน B1 ลงตัวนี้ครับนี่ครับสะกดจิตได้ครับสีชมพูครับ อ้าว B1 ของใครของใครบ้างครับตอนนี้ดูก่อน โบบาโบบา เอาฝั่งนี้ B1 ใส่ไหนเอ่ยไม่เห็นเนาะเมื่อกี้ บึ้มบึ้มสวัสดีคุณศิลวัฒน์ด้วยนะครับ มุ้ยหนอนซาเขียวผู้ใดมาแล้วเจ้า หนอนซาเขียวผู้ใดครับ อุ้ยหนอนชาเขียวนี่ครับมีคุณ BBC แล้วก็คุณมากิมอนเนาะที่เป็นหนอนชาเขียวเนาะ เอาแต่ฝั่งนี้เลือกที่จะเข้าครับคุณมากิมอนครับมาแล้วครับ ปั๊มคุณป๋องครับนี่ครับเลือกที่จะเข้าครับเข้าพร้อมกันครับ อุ้ยหนอนชาเขียวสีม่วง เอาไหนเอาไหนวิ่งใส่เลยบอมบ้านตัวเองแล้วนิวเข็มซ้ายไม้ครับลงตรงไหน โบบานี่ครับหนอนชาเขียวระเบิดไปแล้วครับคุมดำครับ สีส้มคุมดำครับ คุมดำหนอนชาเขียววิ่งใส่เลยครับวิ่งไปไหนเอ่ย เอาแล้วไปไหนวิ่งช้าหน่อยนิดนึงนี่ครับเจอแปลกแข็งครับ เอาไล่กลับไปได้ครับไล่กลับบ้านได้ครับแต่นอนชาเขียวไปไหนรอดูตัวนี้ครับนอนชาเขียวครับ บึ้มครับอู้ยจะได้รถแรกเกือบแตกครับ อ้าวสีม่วงมาต่อครับสีเหลืองก็มาเช่นกันครับ อู้เสียง nuclear missile โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า ไปไหนหมดครับ nuclear missile ลงตรงนี้ครับ จับภาพไม่ถูกเลยครับ ฝั่งนี้ก็ไล่กลับไปได้เนาะไล่กลับบ้านได้ครับนี่ครับแต่สีน้ำเงินครับมาต่อครับ ใช้แฟกแข็งครับ มีแฟกแข็งอยู่ด้วยเนาะ ฝูงอะโบคลีครับเอายังไง ฝูงฮอครับเจอกับแฟกแข็งครับ โอ้ยแฟกแข็งสามบ้างด้วยนะเจ้า สวัสดีทั้ง220ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ นี่ครับใช้แฟกแข็งมาใส่ฮอครับโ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 บครับดูครับ เอาวิ่งเข้ามาแฟกแข็งสามบ้างนะครับคุมดำครับนี่ครับสามบ้างสองคันแล้วครับแฟกแข็งครับไล่ยุยโบครับ เอายังไงครับจะไหวหรือเปล่าไล่เคลียร์โซนด้านนี้ไปได้ครับเริ่มแล้วครับ สามประสานครับม่วงน้ำเงินเหลืองครับ นี่ครับอุ้ยต่อยต่อยต่อย โบโบฮอเข้ามาเจอครับ เอานี่ครับต้องใช้แฟกแข็งมาไล่ช่วยครับ เอาแล้วครับโบบาโบบาครับ ยูโอจะร่วงเอานะครับ โอ้แต่ฝั่งนี้ยูโบก็มาครับเอาแล้ว flak tank ใครอยู่ใครจะไปครับ nuclear missile ก็มาครับใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้ครับ nuclear missile <laughs> บวกกันยับทุกที่ทุกทางครับจับภาพไม่ถูกครับ เอานี่ครับ flak tank สีเหลืองก็มาครับ นี่ครับฮอล่วงเนาะ flak tank สีเหลืองจะวิ่งเข้ายูโบของสีชมพูหรือเปล่า นี่ครับมาแล้วครับใช้ flak tank ครับวิ่งเข้าใส่ครับโบบาโบบาโบบาครับ เอาแล้วครับหนอนชาเขียวก็มาครับ อุ้ยแตกนะอุ้ยหนอนชาเขียว ของเพื่อนเล่นแล้วครับเมื่อกี้ครับเจอ ยูริครับเล่นใส่คืนครับ อุ้ยนี่ครับ mastermind สะกดจิตได้3,000ก็จริงครับ แต่นี่ครับโบบาหายครับกลุ่มดำวิ่งเข้าใส่ครับวิ่งเข้าใส่ฐานใหญ่เลยไหม นี่ครับวิ่งเข้าใส่ฐานใหญ่ครับตัดฐานใหญ่ก่อนครับได้ไหมได้ไหม B1 พยายาม B1 ใส่ครับ ได้นะครับ B1 อุ้ยนี่ครับเกิดจาก mastermind อุ้ยขออภัยหลายกลุ่มดำใส่แล้วครับ เอาสีม่วงวิ่งขึ้นบนครับ สีม่วงเล่นแล้วครับโบบาโบบาโบบาวิ่งใส่ฐานใหญ่เลยไหม ตัดฐานใหญ่สีส้มเหมือนครับสีส้มต้องพับฐานใหญ่วิ่งครับแต่ทันไหมทันไหมสีแดงมาช่วยครับแต่เขามีกลุ่มดำครับกลุ่มดำหายครับ กลุ่มดำสีส้มไปเรียบร้อยครับแต่ครับ nuclear missile ลงตรงไหนครับลงตรงนี้ อุ้ยนี่ครับ ยูโบสีชมพูครับเข้าถึงฐาน สีน้ำเงินได้ก่อนนะครับเอาแล้วเอาแล้ว แต่ล่วงไหมล่วงครับล่วงครับล่วงไหมล่วงไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึง B1 ใส่ต่อสะกดจิตต่อครับนี่ครับชมพูสะกดจิตต่ออุ้ย ไลโน่สามบ้างด้วยเอาแต่แย่หรือเปล่าครับสีน้ำเงินครับ เอาอย่างครับนี่ครับ อุ้ยบุกเพลินๆครับบ้านตัวเองหายครับ อุ้ยจะไหวหรือเปล่าสีมันขายทิ้งครับน่าจะยอมแพ้หรือเปล่า อุ้ยจะมีตัวนี้สีม่วงนี่ครับรถถังใหญ่ตัวนี้ยังมีเนาะ nuclear missile สีส้มมาต่อครับน่าจะลงตรงนี้หรือเปล่า ใช่ครับบั้ม battle lab หายลงรถหายครับ อุ้ยแต่ฝั่งนี้ครับฝูงฮอครับ เอาแล้วครับฝูงฮอสีเหลืองครับน่าจะเล่นได้หรือเปล่าครับวันนี้ครับเนี่ยบินครับบิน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 ครับเราก็บินบินบินยิงยูโฟครับ เอาใส่ flak tank ครับ ต้องไล่ยิง flak tank นี่ครับตั้งป้อมแล้วครับโบโบครับ ยิงแล้วครับนี่ครับยิง battle lab ครับตัดลงไฟฟ้าครับ เอาไงนี่ครับตัดฐาน nuclear missile ต้องขายทิ้งครับ อุ้ยอุ้ยยังไงยังไงฮอครับยิงถึงครับเอาสีชมพูครับ เหลืออะไรไหมสีชมพูดูดิ เหลือคาฟาแคทตัวนี้ครับ ฐานใหญ่มีไหมไม่มีแล้วนะครับ สูสีดูดีครับคุณนี้ครับโบบะนี่ครับคุณปราบครับเล่นแล้วครับ เอานี่ครับอุ้ยฮอสามบั้งมันยิงแรงแค่ไหนครับ ดูครับโบบะ เอาไงรอดูครับ แต่ฝั่งนี้โอ้ยังพอกันได้คุณปราบครับยังเหลืออยู่เนาะสีม่วงครับยังพอช่วยแต่คุณฐานคุณปราบไปเกือบหมดแล้วครับ โอ้ยเอาแล้ว อันนี้ครับคุณปราบมาต่อครับตั้งป้อมครับแฟกแข้งมันจะโดนหรือเปล่าครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงเราถอยแตกครับพอแคทไปครับ เอาแล้วมัตเตอร์ไมล์มาครับ กลุ่มดำครับมัตเตอร์ไมล์สะกดจิตได้ก็จริงครับแต่มัตเตอร์ไมล์น่าจะแหกครับแตกไหมแตกเรียบร้อยครับ รถกำฝั่งอย่างนี้ก็ไปครับ นี่ครับบินขึ้นแล้วครับเบิ่นขึ้นฟ้าครับบัวสีม่วงก็มาครับ กลุ่มดำวิ่งเข้าใส่ครับสีม่วงครับสีม่วงก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เอาแล้วครับ ไงฝั่งนี้มานี่ครับ แต่ฝั่งนี้มีป้อมสะกดจิตอยู่เนาะ บีวันใส่ใครครับ แต่นี้ครับตัดป้อมสะกดจิตก่อนครับ ตัดลงไฟฟ้า ลงฟ้าแหกวะแหกครับนี่ครับตัดฐานอยู่นี่ก่อนเนาะ สีเงินครับไปเรียบร้อยครับโอ้ยเรียบร้อยครับสีเงิน เอายังไง ใครจะอยู่ใครจะไปครับดูครับนี่ครับอุ้ยเจออะไรครับเมื่อกี้ทำไมร่วงครับ เจอป้อมสอยนี่ครับของฝั่งอยู่นี่ครับ เอาอะไรยิงตามตูดมาครับ เมื่อกี้เจออะไรเอ่ยเฮ้ยอย่างยิงตามตูดวะ โอ้นี่ครับเจอสีชมพูครับมาตั้งป้อมสอยตั้งฐานในตรงนี้ครับนี่ครับมายึดตรงนี้ได้ โอ้ยนี่ครับใช้ยูริพามครับ ดูครับนี่ครับตัวแสบครับยูริพามครับสกุจิตแล้วสร้างป้อมสร้างบ้านตรงนี้ครับ ก็ว่ากันอยู่ นี่ครับสีชมพูคุณจันไปแล้ว เรียบร้อยครับ เอา ตัวแสบครับเมื่อกี้สวัสดีทั้ง225ท่านที่เข้ามาด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพิ่มแรงใจผมนะ คุณป๋องมาต่อครับแต่เจ้าฝูงไลโน่นี่ครับมาไล่ครับ เมื่อกี้แสบนะครับสูสีดูดีครับคู่นี้ครับเอาแล้ว มันนะครับคู่นี้ นี่ครับอุ้ยหอล่วงต้องตั้งป้อมเหมือนครับ ไล่ต้อนครับไล่ต้อนครับ ได้บอปัจจุบันนี้เจ้ายิงได้บอนี่ครับไล่แล้วครับ สีแดงก็ต้องเทหมดหน้าตากใส่ครับ เอา ถ้าเคลียร์ได้นี้ชนะเลยนะครับสีแดงครับ นี่ครับวิ่งเข้าใส่ครับตัดโอ้ยลงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ได้ไหมนี่ครับคุมดำไหมนะครับเอาแล้วครับ วันนี้คุมดำไหมครับนี่ครับเอาแฝกแข้งมาไล่ครับ ไล่ถังได้ไหมแต่มันยิงเบานะครับ นี่ครับใช้ฝูงไลโน่มาไล่ครับ คุณมากิมอสออกจากเกมแล้วครับเอาแล้ว แตกครับ จากการทั้งไหนไหมครับ แตกไหมแตกเรียบร้อยครับนี่ครับเหลือแค่นี้ครับดูครับ โอ้ยไม่น่าไหวนะครับคุณปองครับแบบนี้ครับ แตกแล้วครับเหลือป้อมตัวนี้ครับยังเหลือป้อมตัวนี้อยู่เนาะ ป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ไหม เอายูโบสามบัง ป้อมปืน ยังไงโบบะ ป้อมปืนแตกบ่แตกบ่ไม่แตกกันนี่สีม่วงมาต่อเอายังไง ตัดป้อมปืนป้อมปืน ยื้อสุดใจครับ แต่ฝูงไลโน่ของสีเหลืองมาแล้วครับนี่ครับยื้อยังไงไหวครับสีม่วงก็มาครับ โอ้โหนะ โอ้ GG ครับเรียบร้อยครับเป็นฝั่งของคุณปราบนะครับที่เป็นฝ่ายชนะไปเนาะ โอ้นี่ครับคุณปราบคุณ BBC คุณจันนะครับที่เป็นฝ่ายชนะคุณไนท์คุณป๋องคุณมากิมอสนะครับโอ้ยมันครับคู่นี้มันเนาะสวัสดีทั้ง235ท่านเข้ามาด้วยนะครับ